สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ peatumworld นะครับ วันนี้มาแล้วนะครับ Crownlands ดินแดนของพระราชา ถือว่าเป็นดินแดนที่สำคัญมากๆนะครับ เราจะต้องเรียนรู้ว่าปราสาทลอร์ดคนไหนอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าเป็นดินแดนที่ใกล้ชิดกับกษัตริย์ทาร์แกเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นลอร์ดต่างๆ รอบๆนี้จะต้องดิวกันกับราชวงศ์ อาจจะต้องจำแม่นๆหน่อยตระกูลนี้อยู่ตรงนี้สัญลักษณ์ประจำตระกูลเป็นตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะเจอบ่อยมากเลยในซีรีส์นะครับ การทำศึกสงครามต่างๆนะครับ พระราชาจะต้องให้ลอร์ดลายล้อมคิงส์แลนดิ้งนี่แหละเข้าร่วมชูธงดีลงานกับกษัตริย์ ตำแหน่งในสภาก็มีหลายตระกูล พระราชาทาร์แกเรียนในคิงส์แลนดิ้งก็มักจะหาคนที่อยู่ใกล้ๆมือเขานี่แหละ มาช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับราชวงศ์นะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มรับชมกันได้เลยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดอะไรก็ได้เป็นกำลังใจให้พี่ตั้มด้วยนะครับ หรือถ้าอยากสนับสนุนพี่ตั้มก็สมัครเป็นสมาชิกได้นะครับ เพียง ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ มียศมังกรน่ารักน่ารักมอบให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยครับอ่ามาเริ่มต้นที่ภูมิศาสตร์กันก่อนเลยนะครับ Crownlands นี่นะครับ เป็นดินแดนที่จะมีรูปร่างคล้ายกับพระจันทร์เสี้ยวนะครับ จะมีพระจันทร์ส่วนหัวตั้งแต่นู่นเลยครับ ตรงบริเวณ Crack Claw Point นะครับหรือเขาเรียกว่าคาบสมุทรกรงเล็บแตกนะครับ แล้วก็จะโค้งมาเป็นตัว C นะครับ ลากผ่านมาตั้งแต่นี่ครับถนนราชมรรคานะ อ้อมมา King's Landing ลงมาข้างล่างป่า ผ่านป่า Kingswood นะครับ แล้วก็จะโค้งเป็นคาบสมุทรตะขอเมสซี่ ระหว่างจันเซียวเนี่ยจะมีหมู่เกาะนะครับ ก็คือหมู่เกาะดากอนสโตนแล้วก็เกาะดริปมาร์กนะครับ เป็นเกาะใหญ่ สอง เกาะที่อยู่กลางอ่าวแม่น้ำดำหรือว่า Blackwater Bay เริ่มจากด้านบนกันก่อนนะครับ ด้านบนของ Crownlands นะครับก็คืออ่าวปูครับ Bay of Crabs แล้วก็ติดกับดินแดนหุบเขานะครับเยรี่นะฮะ ด้านตะวันตกจะติดกับ สอง ดินแดนนะครับ ก็คือดินแดนลุ่มน้ำใกล้ๆกับปราสาทฮาเรนฮอลล์นะครับ และทางดินแดนสุดเขต หรือว่าดินแดน The Reach นะครับจะติดกับเมืองทัมเปอร์ตัน ด้านล่างจะเป็นดินแดนพายุ Storm End นะฮะ และด้านตะวันออกนะครับจะเป็นทะเลครับ ทะเลแนโรซี ทะเลแนโรซีทะเลแคบนะครับ เป็นทะเลที่กั้นระหว่างเวสเทอรอสกับเอสซอสที่ทะเลแคบนะครับก็จะมีอ่าวน้ำดำครับ Black Water Bay เป็นอ่าวใหญ่อยู่กลาง Crownlands เลยนะครับ ก็จะมีหมู่เกาะอยู่ สาม เกาะนะครับ เกาะใหญ่ๆ ก็คือด้านบนสุดเลยนะครับ เกาะกรงเล็บนะครับ Claw Island เป็นฐานที่มั่นของตระกูลเซลติก้านะครับ ถัดออกมาจะเป็นเกาะดากอนสโตนนะครับ เกาะดากอนสโตนก็เป็นฐานที่มั่นโบราณของตระกูลทาร์แกเรียนนะครับ ข้างๆดากอนสโตนนะครับ มาอีกนิดนึงจะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของ Crownlands ก็คือเกาะดริปมาร์กนะครับ ฐานที่มั่นของตระกูลเวราเรียน และลงมาจะมีเรียกว่าเกาะสวิตพอร์ตเป็นของตระกูลซันกลาสนะครับ แล้วก็จะมีเมืองแรมตันของตระกูลแรมตัน ข้างล่างนะครับของริฟมาร์กเนี่ยจะมีช่องแคบครับ เรียกว่า The Gauntlet นะครับ หรือว่าช่องแคบคอหอยนะครับ จะกั้นระหว่างเกาะดริฟมาร์กกับตรงบริเวณคาบสมุทรตะขอเมสซี่บริเวณปราสาทชาร์ปพอยต์นะครับ ช่องแคบคอหอย The Gauntlet นะครับ ก็ในเนื้อเรื่องศึกใหญ่ศึกหนึ่งกลางทะเลเลย ซึ่งดราม่ามากเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพี่ตั้มมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ ทีนี้เราจะมาดูที่แผ่นดินใหญ่กันบ้างนะครับ ถนนนะ ถนนจะมีถนนราชมัคคานะครับ ถนน Kings Road ถนนที่ยาวที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผ่ากำแพง ยาวลงมาเลยนะครับ ผ่านในแดนคอคอดลงมาจนถึง King's Landing นะครับ แล้วยังไม่หมดนะ ยังไปต่อถึง Storm End แล้วก็จะมีถนน Gold Road Gold Road ก็คือถนนสุวรรณมัคคา ถนนทองคำมาจากไหนครับ ก็มาจากแหล่งทองคำก็คือดินแดนหินผา Casterly Rock นั่นเองนะครับ ถนน Rose Road นะครับ ถนนกุหลาบ กุหลาบมัคคานะฮะ ก็มาจากไหนก็ต้องมาจากดินแดนดอกกุหลาบใช่ไหม เพราะนั้นก็คือมาจาก The Reach นั่นเองนะครับ มาจาก High Garden นะ ภาษา High Garden บริเวณแม่น้ำแมนเดอร์ใช่ไหมครับ มาถึง Bitter Bridge เนาะ ผ่านทัมเบอร์ตันแล้วมาเข้าที่ King's Landing นั่นเองนะครับ ถนนอื่นๆ ย่อยๆ ก็มีนะครับ ถนนรอสบีนะครับ ถนนรอสบีก็จะเป็นถนนที่ลากจาก King's Landing ไปที่รอสบีและดัสแคนเดล รอสบีก็เป็นเมืองที่ใกล้ King's Landing ที่สุดเมืองหนึ่งเลยนะครับ ถัดจากรอสบีไปก็จะมีถนนดัสแคนเดลนะครับ ลากตั้งแต่ดัสแคนเดลสู่เมเดนพูลที่เป็นเมืองท่าของดินแดนลุ่มน้ำ มาดูแม่น้ำกันบ้างนะครับ แม่น้ำก็จะมีแม่น้ำ Blackwater Rush นะครับ หรือว่าแม่น้ำเชี่ยวทมิฬนะครับ ไหลมาตั้งแต่ดินแดนลุ่มน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็จะไหลออกมาที่อ่าวน้ำดำตรงที่ King's Landing นั่นเองนะฮะ อีกแม่น้ำหนึ่งก็คือแม่น้ำเวนวอเตอร์หรือว่าแม่น้ำน้ำบ่านะครับ ที่ต้นกำเนิดจากป่า Kingswood นะ ทางตอนใต้ของ Crownlands และว่าตอนเหนือของ Storm End นะครับ ก็จะไหลออกสู่ปากอ่าว Blackwater Bay อ่าวน้ำดำนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เราจะมาดูปราสาทนะครับ แล้วก็ตระกูลต่างๆ ที่อยู่ที่ Crownlands นะครับ ว่ามีตระกูลอะไรบ้างนะครับ พี่ตั้มจะเริ่มจากด้านบนเลยนะครับ บริเวณคาบสมุทรกรงเล็บแตกนะครับ เริ่มต้นด้วย The Whisper นะครับ อันนี้เป็นซากอดีตปราสาทนะครับ ซากปรักหักพังนะครับ ตรงนี้เคยเป็นฐานที่มั่นของตระกูลแครบตระกูลในอดีต ถัดลงมาจะเป็น Dryden นะครับ แล้วก็ Brown Hollow ทั้งสองปราสาทเนี่ยนะครับ เป็นของตระกูลบรูนนะครับ เป็นตระกูลพี่ตระกูลน้องกันนะครับ ตั้งอยู่บริเวณใกล้ๆกับอ่าวปูนะครับ สัญลักษณ์ของตระกูลบรูนจะเป็นเท้าหมีนะครับ อุ้งตีนหมีสีน้ำตาล ด้านขวาเนาะจะมีเกาะกรงเล็บก็จะเป็นของตระกูลเซลติก้านะครับ ตระกูลเซลติก้ามีสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปปูนะครับ ปูห้าตัวบนพื้นสีขาว ปูแดงนะ อ่าถัดออกมานะครับก็จะเป็นมาที่ Rook's Rest ครับ Rook's Rest ก็จะมีตระกูลสตอนตันนะครับ สัญลักษณ์ตระกูลสตอนตันก็จะเป็นธงตารางสีดำขาวแล้วก็มีปีกสีดำสองปีกนะครับ Rook's Rest นี่ก็ถ้าใครได้ดู House of the Dragon ก็เจ็บหนักนะครับ มาด้านซ้ายหน่อยนะครับจะมีปราสาท Antlers นะครับ ปราสาท Antler นี่เป็นของตระกูลบัคเวลนะครับสัญลักษณ์ของตระกูลบัคเวลจะเป็นเขากวางสีทองนะครับบนธงตารางสีฟ้าขาว ด้านซ้ายของ Antler ก็จะมีเมืองซอลฮอนนะครับแล้วก็บิดเดิลวูดซอลฮอนจะเป็นตระกูลฮอกนะครับตระกูลฮอกจะเป็นผู้เชิญธงให้กับตระกูลเฮฟอร์ดอีกทีหนึ่งซึ่งจะอยู่ด้านล่างลงมาจากบิดเดิลวูดใช่ไหมครับตรงนี้นะฮะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของธงตระกูลเฮฟอร์ดก็จะเป็นเป็นคลื่นสีเขียวนะครับแล้วก็มีลายตารางสีเหลืองเขียวนะครับเป็นลายสารนะตรงนี้จะมีบทบาทในช่วงหลังๆสมัยของกบฏแบล็กไฟนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ ถัดลงมาก็จะเป็น King's Landing นะครับเดี๋ยว King's Landing พี่ตั้มจะเล่าอีกทีช่วงหลังนะครับขึ้นไปจาก King's Landing ก็จะเป็น Rosby นะครับตระกูล Rosby นะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นบั้งสีแดงและก็สีขาวเหมือนจะเคยเห็นใน House of the Dragon แล้วนะตระกูล Rosby นะครับถัดจาก Rosby นะครับก็จะเป็น Old Stone Bridge นะครับ Old Stone Bridge นี่จะเป็นเรือนพักแรมนะครับ ถัดขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะเป็น Stokeworth นะครับ Stokeworth ก็เป็นตระกูลที่เห็นเห็นบ่อยๆนะครับตระกูลดังนะ Stokeworth สัญลักษณ์ของตระกูลก็จะเป็นลูกแกะสีขาวนะครับ ถือจอกเหล้าสีทองนะบนพื้นธงสีเขียวนะครับก็ได้เจอแล้วใน ซีรีส์ House of the Dragon นะครับ ถัดจาก Stokeworth ขึ้นไปก็จะเป็น Duskendale ครับ Duskendale นะครับก็จะมีผู้ปกครองปราสาทก็คือตระกูล Darklyn นะครับ สัญลักษณ์ของตระกูล Darklyn นะครับจะเป็น เป็นแบ่งครึ่งธงสี แดงกับสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมี เป็นโล่เจ็ดโล่นะครับ สีขาวอยู่บนพื้นแดงแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองสลับดำนะครับเป็นลายตารางข้าวหลามตัด ตระกูลดักลินนะครับแห่งดัสเคนเดลนี่นะครับเป็นตระกูลสูงศักดิ์นะ ทายาทของตระกูลนี้มีเชื้อสายของทาร์แกเรียนด้วยนะครับในสมัยอดีตนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตระกูลหนึ่งที่อาจจะสามารถเคลมมังกรได้ในสมัยของ ราชินีเรเนราทาร์แกเรียนนะครับก็มีเซอร์สเตฟอนดาร์กลินใช่ไหมครับที่เป็นตัวแทนขอเคลมมังกรซีสโมกนะครับในซีรีส์ที่เราได้ดูกันไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เราจะมาดูด้านล่างนะครับบริเวณคาบสมุทรตะขอเมสซี่นะครับก็จะมี ตระกูลสำคัญสำคัญอยู่เริ่มที่ชาร์พอยต์นะครับด้านบนสุดของคาบสมุทรนะครับก็จะเป็นของตระกูลบาเอมมอนนะครับสัญลักษณ์ของตระกูลบาเอมมอนก็จะเป็นปลาดาบนะครับสีน้ำเงินบนธงสีขาวปลา swordfish นะฮะถัดออกมาอีกด้านล่างนะครับจะเป็นปราสาทสโตนแดนซ์นะครับปราสาทสโตนแดนซ์ฐานที่มั่นของตระกูลแมสซี่นะครับ สัญลักษณ์ของตระกูลแมสซี่ก็จะเป็นกระแสน้ำวนนะครับสามสี Triple Spiral Blue Green Red นะครับ บริเวณเกาะใกล้ๆกับคาบสมุทรตะขอแมสซี่นะครับ จะมีเกาะเล็กๆอยู่ ก็จะมีปราสาทสวิตพอร์ตนะครับ เป็นของตระกูลซันกลาสนะครับสัญลักษณ์ของตระกูลซันกลาสก็จะเป็นดาวเจ็ดแฉกนะครับเจ็ดดวง ล้อมเป็นวงบนธงสีขาว ตระกูลแลมตันนะครับ ที่เมืองแลมตันนะ จะเป็นสัญลักษณ์จะเป็นหัวแกะขาวมีเขาสีทองบนพื้นสีแดง ครับภูมิศาสตร์ของ Crownlands ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูที่ป้อมแดงนะครับ หรือว่า Red Keep นั่นเองนะ Red Keep Keep คือป้อม Red คือสีแดงเนาะ ป้อมแดงเอาไว้ทำอะไรนะครับ ป้อมแดงก็คือเหมือนเป็นพระราชวังของกษัตริย์นั่นเองนะครับ กษัตริย์ทาเกเรียนในยุคต้นๆ ยาวมา สามร้อย ปีประทับที่นี่นะครับ รวมทั้งในยุคช่วงหลังกษัตริย์บาราเทียนก็มาประทับที่นี่เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นที่อยู่สำหรับกษัตริย์ในการว่าราชการแผ่นดิน สมาชิกราชวงศ์นะครับ ข้าทาสบริวารต่างๆ ในราชสำนักก็จะอาศัยอยู่ที่นี่นะฮะ Red Keep ป้อมแดงตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ตั้งอยู่บริเวณมุมขวาล่างของ King's Landing นะครับ อยู่ปากแม่น้ำเชียวทมิฬ Blackwater Rush นะครับ ปากแม่น้ำก็จะไหลออกมาสู่ปากอ่าวที่อ่าวน้ำดำนั่นเอง Blackwater Bay นะป้อมแดงสร้างขึ้นตอนไหนนะครับ สร้างขึ้นในสมัยกษัตริย์เอกอนทาเกเรียนที่หนึ่ง เอกอนผู้พิชิตนั่นเอง การสร้างต่อเนื่องมานะครับ คือเอกอนยังสร้างไม่เสร็จนะ เขาตายไปก่อน จากนั้นก็เอนิสก็สร้างก็มาเสร็จในสมัยของเมกอร์ทาเกเรียนนั่นเอง ตัวปราสาทจะเป็นสีแดงอ่อนๆ ซึ่งเป็นสีของหินสีแดงซีด ที่น่าสังเกตคือปราสาทนี้จะเชื่อมต่อกันด้วยทางเดินใต้ดิน เชื่อมหอคอยต่างๆ หอคอยแรกนะครับจะเรียกว่า The Throne Room นะครับ ก็เป็นห้องสำหรับเอาไว้ตั้งเก้าอี้บัลลังก์เหล็กนั่นแหละนะครับ เก้าอี้รูปดาบที่เป็นเศษซากดาบที่เอกอนสร้างขึ้นนะครับ ก็จะเป็นที่นั่งของพระราชาในการที่ออกว่าราชการเอาไว้เตรียมงานฉลองต่างๆของราชวงศ์หรือว่าแขกผู้มาเยือน หอคอยที่สองนะครับก็คือป้อมเมกอร์ครับ Maegor's Holdfast นะครับ ป้อมนี้สร้างโดยกษัตริย์เมกอร์นะครับ สร้างป้อมภายในปราสาทอีกจะมีเฉพาะลูกหลานไทเกเรียนเท่านั้นที่จะรู้เส้นทางภายในของป้อมเมกอร์เท่านั้นนะครับ พอป้อมเมกอร์ถูกสร้างเสร็จช่างต่างๆ ที่ได้รู้การสร้างป้อมเมกอร์นี้ก็จะถูกเมกอร์สังหารหมดเลยนะครับ ถ้าจำกันได้เนาะ ป้อมเมกอร์เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ป้อมเมกอร์มีลักษณะคล้ายๆกับอพาร์ตเมนต์เลยแหละนะครับ มีห้องหับต่างๆ มากมาย ที่เนี่ยแหละครับก็จะเป็นที่พักของกษัตริย์ครับ กษัตริย์จะอยู่ที่นี่ แล้วก็ลูกหลานกษัตริย์จะอยู่ที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นที่พำนักของราชวงศ์ หอคอยถัดมาคือ หอคอย The Tower of the Hand นะครับ เป็นที่พักของหัตถ์ราชาครับ อ่า นะครับ หัตถ์ราชาก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ไม่แพ้กษัตริย์นะครับ เป็นตำแหน่งที่กษัตริย์ประทานให้ เพื่อเป็นเสมือนกษัตริย์ที่คอยว่าราชการแทนกษัตริย์เวลากษัตริย์ไม่อยู่หรือว่ากษัตริย์ไม่อยากออกว่าราชการเองนะครับ ก็จะเป็นออฟฟิศของหัตถ์ครอบครัวของหัตถ์ก็จะอยู่ที่นี่ หอคอยที่ สี่ ก็คือ The White Sword Tower นะครับ หรือว่าหอคอยดาบขาวนะครับ แน่นอนครับ หอคอยนี้จะเป็นที่อยู่ของราชองครักษ์นะครับ King's Guard นั่นเองนะฮะ หอคอยอื่นๆนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของอาคารที่เอาไว้ใช้ประโยชน์นะครับ เช่นห้องประชุมสภาเล็กนะครับ ก็จะมีเป็นห้องแล้วมองเห็นท้องฟ้าใช่ไหมที่เคยได้เห็นในซีรีส์นะครับ ก็จะมีโต๊ะประชุมโต๊ะเป็นโต๊ะยาวนะครับ กษัตริย์ก็จะนั่งที่หัวโต๊ะนะ ก็จะมีขุนนางที่เป็นหน้าที่ในสภามานั่งล้อมรอบ หอคอย Maiden Wall นะครับ ก็จะเป็นอาคารที่ครั้งหนึ่งกษัตริย์เบเลอร์ที่หนึ่งนะครับ เคยเอาไว้ขังน้องๆของเขาเองนะครับ ในช่วงที่เขากำลังรู้สึกมีความบ้าคลั่งศาสนา ป้อมปราการที่เป็นห้องครัวก็มีนะครับ ห้องนอนของคนใช้ต่างๆ Red Keep ยังมีเป็นป่า Godswood ด้วยนะครับ มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่ง เอเคอร์นะครับ ก็จะมีต้นไม้ต้น Heart Tree นะครับ เป็นต้นโอ๊กขนาดใหญ่ มีกิ่งก้านปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ที่เราเห็นในซีรีส์นั่นเองนะฮะ หอคอยรังนกนะครับ เป็นที่อยู่ของ Grand Maester มีทางเดิน The Traitor Walks นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นทางเดินด้านนอกนะครับ เอาไว้แขวนพวกศีรษะผู้ทรยศพวกกบฏนะครับ ครั้งหนึ่งในซีรีส์ Game of Thrones นะครับ ก็มีหัวของเอ็ดดาร์ก สตาร์กถูกปักเอาไว้ที่ตรงนี้นะครับ ทางเดินนี้ก็จะเชื่อมไปกับคุกใต้ดินนะครับ ลักษณะจะเป็นหอคอยครึ่งวงกลมขนาดเตี้ยๆนะครับ จะมีอยู่ สี่ ชั้นนะครับสำหรับเอาไว้คุมขังนักโทษ คุกชั้นบนสุดนะครับ จะเหมาะกับขังนักโทษทั่วไปหรือว่านักโทษที่มีโทษเบานะครับ ขุนนางอัศวินต่างๆที่ใกล้จะได้รับการปล่อยตัวนะครับ ชั้นที่สองจะเป็นคุกส่วนตัวนะครับ ขังเดี่ยวนะ ไม่มีหน้าต่างก็จะเหมาะกับเชลยศึกที่ค่อนข้างมีตระกูลสูง ชั้นที่สามจะเป็นชั้นที่มืดเลยครับ จะเป็นคุกมืดสำหรับขังนักโทษร้ายแรงนะครับ ส่วนชั้นที่สี่เนี่ยนะครับจะเป็นชั้นที่เอาไว้ทรมานนักโทษ คุกใต้ดินนะครับจะมีบันไดวนลงไปนะครับ จะมีเส้นทางที่จะนำไปสู่ห้องที่มีกะโหลกศีรษะมังกรนะครับ ที่เราเคยได้เห็นเนาะ แล้วก็จะสามารถเดินทางไปที่หอคอยของหัตถ์ราชาได้ แล้วก็จะเป็นทางออกที่ไปยังปากอ่าวน้ำดำได้นะครับ เขาจะเรียกรวมๆคุกใต้ดินว่า The Dungeons นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ Red Keep ยังมี The Secret Passage นะครับก็คือทางลับจะเป็นทางเดินลับ แล้วก็มีอุโมงค์นะครับที่เมกอร์ได้สร้างเอาไว้นะครับเพื่อให้ใช้หลบหนีกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้ศัตรูไม่สามารถจะจับกษัตริย์ได้นะครับ ทางเดินลับเหล่านี้นะครับจะเต็มไปด้วยกับดัก บางอุโมงค์ก็ทำจากหิน บางอุโมงค์ทำด้วยดิน บางอุโมงค์นี้ก็จะเล็กมากจนต้องคลานเข้าไป ทางเดินเหล่านี้สร้างหลังจากที่ป้อมเมกอร์สร้างเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาดูป้อมเมกอร์ก่อนนะครับว่ามีประวัติความเป็นมายังไงนะครับ ป้อมเมกอร์ก็จะเหมือนเป็นปราสาทที่อยู่ใน Red Keep นะครับ จะเป็นปราสาทรูปสี่เหลี่ยม มีกำแพงหนา สิบสอง ฟุต มีคูน้ำล้อมรอบตัวปราสาทเอาไว้นะครับ เป็นการป้องกันปราสาทที่ดีอีกทางหนึ่งเลยนะฮะ ทางเข้าออกปราสาทป้อมเมกอร์จะเข้าได้ทางเดียวก็คือต้องชักสะพานลงมานะครับ เพื่อข้ามไปที่ปราสาทอื่นเท่านั้นนะครับ ถ้าจำได้พี่ตั้มก็บอกแล้วว่าป้อมเมกอร์เป็นที่อยู่ของกษัตริย์แล้วก็ราชวงศ์จะมีห้องนอนของกษัตริย์ ห้องนอนของราชินีนะครับ แล้วก็ห้องของลูกๆนะครับ จะคล้ายๆเป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วก็มีห้อง ballroom นะครับสำหรับรองรับแขกได้ถึง หนึ่งร้อย ที่นั่ง มีการประดับแสงคบเพลิง มีการแกะสลักผนังนะครับด้วยไม้ มีความงดงามนะครับ ก็ให้จำความแตกต่างระหว่างป้อมแดงกับป้อมเมกอร์แล้วกันว่า ป้อมเมกอร์ก็อยู่ในป้อมแดง ป้อมเมกอร์เอาไว้เป็นที่พักราชวงศ์นะครับ กษัตริย์ราชินีลูกหลานกษัตริย์ ที่เราเห็นในซีรีส์นะครับที่เป็นห้องใต้ดินมืดๆ แล้วก็จะมีกะโหลกศีรษะมังกรเป็นสีดำๆ แล้วข้างล่างก็จะมีเป็นเทียนจุดไฟ ตรงนั้นจะเป็นห้องใต้ดินของ Red Keep นะครับ ก็จะมีหัวศีรษะกระดูกมังกรบาลาเลียนอยู่นะครับ ลักษณะจะเป็นสีดำใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีฟันมังกรให้เห็นเนาะ ฟันมังกรก็จะคมมาก หัวกะโหลกมังกรที่เห็นใน House of the Dragon นะครับ กับที่เห็นใน Game of Thrones นี้นะครับ ก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ แต่ทีนี้เหมือนซีรีส์ก็พยายามทำให้สวยงามในยุคต้นนะครับ ก่อนจะมาเป็นยุคปลายนะให้ให้แตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะกะโหลกนี้ก็คือกะโหลกของมังกรบาลาเลียนนะครับ มังกรที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ทาร์แกเรียนนั่นเองเนาะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Crownlands นะครับแล้วก็ปราสาท Red Keep ป้อมแดงนะฮะก็เป็นอันว่าคลิปสรุปภูมิศาสตร์เวเทอรอสพี่ตั้มก็ทำครบแล้วทั้ง เจ็ด ดินแดนนะครับ แดนเหนือเนาะแคว้นหุบเขานะครับ ดินแดนลุ่มน้ำใช่ไหมครับ ดินแดนตะวันตกคาสเซอรี่ร็อกนะ ดินแดนสุดเขตเดอะริชนะฮะ ดอนใช่ไหมครับ ดินแดนพายุนะครับ รวมทั้งเกาะเหล็กด้วยนะครับ สั้นๆประมาณนี้เนาะให้เข้าใจว่าภูมิศาสตร์ของแต่ละดินแดนเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ปราสาทต่างๆ ลอร์ดต่างๆ อยู่บริเวณจุดไหนนะครับ ก็อาจจะทำให้ผู้ที่ได้ชมคลิปตามก็จะรู้สึกว่าเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ จะได้ไม่งงนะว่าเวลาที่อ่านหนังสือหรือว่าดูซีรีส์ถ้าเอ่ยขึ้นมาปุ๊บก็จะคุ้นๆแหละว่าอ๋ออยู่ตรงจุดนี้อยู่ดินแดนนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้พี่ตั้มขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดอะไรก็ได้เป็นกำลังใจให้ช่องพี่ตั้มเวิร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ